โรงเรียนแก่นนครในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเขาได้มีการจับมือกับภาคีเครือข่ายนะครับอบรมแกนนำนักเรียนจิตอาสา We Train the Trainer นะฮะเพื่อเป็นการพัฒนาแกนนำนักเรียนให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองตลอดจนเป็นการช่วยเหลือเพื่อนนะฮะเพื่อนนักเรียนจากปัญหาต่างๆได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะ
ที่ห้องโสตศึกษาโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นนะครับดร.สิทธิพล พหลทัพรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการในชื่อ We Train the Trainer ประจำปี 2565 โดยมีนางหัตถการนารีวิจิตรรองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยกล่าวต้อนรับนะครับโดยมีนางวชิรยาขาวจุ้ยนะฮะซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบผู้รับทุนโครงการแล้วก็มีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านไผ่โรงเรียนแก่นนครและโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จำนวน 95 คนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ด้านดร.สิทธิพล พหลทัพรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นกล่าวนะคะว่าการเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ We Train the Trainer ในครั้งนี้ค่ะก็จะเห็นว่ากิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ดีที่เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นกิจกรรมที่พัฒนาแกนนำนักเรียนให้มีความเชื่อมั่นในตนเองเกิดทักษะในการช่วยเหลือและให้คำปรึกษาเพื่อนๆที่มีปัญหารวมไปถึงนะคะจากปัญหาภาวะเครียดจากการเรียนต่างๆการดึงศักยภาพและก็การค้นหาเป้าหมายในชีวิตสามารถออกแบบการเรียนการออกแบบวิถีชีวิตให้เหมาะกับความสามารถของตนเองสร้างนิสัยใหม่ที่สนับสนุนการพัฒนาตนเองในการทำเป้าหมายให้สำเร็จและก็มีความสุขในการดำรงชีวิตสร้างทักษะการทำงานเป็นทีมและสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนอีกทั้งนะคะยังมีประโยชน์ในการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
เราก็มีความยินดีนะครับ
ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตได้ด้วยนั่นเองค่ะ
เนื่องจากว่าเป้าหมายสำคัญของพวกเราก็คือการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ หนึ่งในนั้นก็คือการเป็นผู้นำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องส่งเสริมให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนถือว่าเป็นสมรรถนะแห่งอนาคตที่จำเป็นยิ่ง ดังนั้นเด็กที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำนั้นก็มีความเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ต้องรับการเทรนโดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์ ซึ่งเราเองก็พยายามที่จะฝึกฝน แล้วก็หากิจกรรมให้เด็กๆ ได้มีเวที ได้มีการแสดงออกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นการปลูกฝังในการเป็นผู้นำและเมื่อเด็กเป็นผู้นำแล้ว เด็กก็ยังจะสามารถนำประสบการณ์ แล้วก็ทักษะความรู้ความเป็นผู้นำนี้ ไปสู่โรงเรียนต่างๆ ซึ่งก็จะสร้างให้เกิดผู้นำเกิดขึ้นในพื้นที่ของพวกเรา ซึ่งก็เป็นเป้าหมายสำคัญ ถ้าหากว่าเด็กๆของพวกเรานั้น มีความเป็นผู้นำที่ถูกต้อง ก็จะสามารถที่จะนำพาในเรื่องของการพัฒนาไปในอนาคตได้อย่างดียิ่ง อันนี้คือเป้าหมายที่พวกเราเอง ในฐานะสพมขอนแก่นที่ดูแลเรื่องการศึกษานั้น มีความตั้งใจที่จะ